ของคณะสงฆ์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับ อ้าว ตามสบายเลยเด้อ เด้อนะครับ วันนี้นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตั้งอกตั้งใจนำเอาทั้งกล้วยทั้งข้าวกล่องนะครับ ให้แม่ขาวแม่ชีเป็นคนทำนะครับ มาถวายให้คุณยายมีอายุยืนยาวนะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานตราบนานแสนนานเด้อนะครับ มีหลายที่นะครับที่จะได้ไปนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาตั้งใจนะครับ จะถวายแจกสิ่งของต่างๆนะครับ ให้แก่ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนา โดยเฉพาะคุณยายนี่นะครับ มอบที่ดินให้แก่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พร้อมด้วยลูกหลานนะครับ ตรงอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็เลยได้ทำช้างนะครับ ปั้นช้างทำอนุสรณ์สถานตรงนี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายที่นะครับ ยังเหลือหลายที่ที่จะต้องไปนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนำเอากล้วยนะครับ และก็ข้าวกล่องนะครับ ที่แม่ขาวแม่ชีทำนะครับ มาถวายแจกนะครับ ญาติโยมนะครับ ให้พระอาจารย์สมุทรไทย หลวงปู่เชื่อมนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ ไม่รู้โยมจะอยู่หรือเปล่า แต่อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ แดดร้อนนะครับ
เขาอยู่อยู่
เที่ยงกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ 13 นาฬิกา 3 นาทีนะครับ
ไปบ้านเนาะ เอาย้ายมา พ่อเพิ่นมาเยี่ยม ลูกสาวเพิ่นมาเยี่ยม เอามานั่งสิ
คุณแม่ยายไวนะครับ ที่ใส่บาตรทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อตะกี้นะครับ
ไว้ให้เรานั่นนะ
คุณยาย คุณแม่เตียน พรหมปุปผานะครับ อันนี้เป็นคุณยายไวนะครับ ที่ใส่บาตรตอนเช้าๆนะครับ ให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ คุณแม่วันไวนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ หนึ่ง สอง หัน อุ้ย เอาผ้าลงดีๆเนี่ย เพราะว่าออกทั่วโลกเด้นี่ ปู ปู ปู
กายไปใส่เสื้อนี่จักหน่อยได้เป็นหยัง
เออ แม่นแหละเนาะ เทเดียทายทั่วโลกได้นี่เนาะ นะครับ คุณยายยังรู้ระเบียบนะครับ เด้อ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมตตาให้แม่ขาวแม่ชีนะครับทำนะครับ เส้นหมี่นะครับ พร้อมด้วยกล้วยนะครับ มานะครับ แจกให้แก่ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ เด้อนะครับ อ้าว เสร็จแล้วเด้อ นี่นะครับ ได้โยมผู้ช่วยนพดลนี่นะครับ เป็นโชเฟอร์ เป็นผู้ให้บริการทุกอย่างนะครับ กำลังปูเสื่อปูสาดให้ครูบาอาจารย์นั่งนะครับ หลวงปู่บุญเชื่อมนะครับ ไม่ได้เก่งแต่เก็บเห็ดอย่างเดียวเด้อ วันนี้มาอนุเคราะห์ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยนะครับ เด้อ มาถึงบ้านคุณพ่อใหญ่ปุ๋ยบุตรจันทร์นะครับ เป็นโยมบิดาของพระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ เพิ่งจะมองเห็นพ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่ไม่รู้จะมองเห็นครูบาอาจารย์หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หลวงปู่บุญเชื่อมปุญญาทโลนะครับ แล้วก็พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อาจารย์ใหญ่ในห้องกรรมฐานนะครับ โดยความช่วยเหลือของโยมนพดลนะครับ นี่นะครับ ผู้ช่วยดลนะครับ เด้อ ได้นำเอาสิ่งของต่างๆนะครับ ให้แม่ขาวแม่ชีปรุงนะครับ เส้นหมี่นะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ มาอนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เด้อ แดดร้อนนะครับ <laughs> ไปถึงตรงไหนนี่ร้อนที่นั่นนะครับ <laughs> มาถึงบ้านของโยมเลยนะครับ เด้อ ทั้งถ่ายวิดีโอทั้งไลฟ์สดนะครับ <laughs> อยากได้ทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย <laughs> พร้อมหรือบ่ สิไปถ่ายภาพเด้อ
ผู้เฒ่าจังหวัดสิบ่ได้นั่งนำ มันหลายหม่องนะ
โอ้ ให้หยับไปที่เยียงให้กล้องได้ถ่ายในเด้อ บ่ โอ้ สาธุ สาธุ เอา รับนำครูบาอาจารย์เด้อบัดเด้อ สาธุ อายุยืนยาวเด้อ สุขภาพแข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแรงเด้อ นี่นะครับ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ เป็นโยมพ่อของพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ แห่งวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนู่นนะครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ